อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถอนหายใจแรง หลังโดนกระแสข่าวป่วยหนักเผยเหตุผลที่ต้องยุติบทบาทพิธีกร วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์จะยุติบทบทการทำหน้าที่เป็นพิธีกร รายการคนดังนั่งเคลียร์ด้วยเหตุผลส่วนตัวมีปัญหาด้านสุขภาพจึงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่พิธีกรประจำรายการ ซึ่งออกอากาศสดทุกวันจันทร์ศุกร์ต่อไปได้ ด้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ได้ไลฟ์สดพร้อมกล่าวว่าถามตลอดสัปดาห์ฉันป่วยเป็นอะไรไม่ไปทำงานเป็นหนักเหรอ สาหัสเหรอเฮ้อมีข่าวคราวมาว่าฉันป่วยหนักไม่รู้ใครตายแล้วก็มีเหตุผลของเราหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถึงกับป่วยใกล้เป็นใกล้ตายขนาดนั้นเนี่ยนั่งให้เห็นอยู่เนี่ยเรื่องคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์ไม่ได้ไปจัดแล้วนะขอโทษแฟนทุกคนคิดว่าอาจารย์ก็มีอายุขับรถไปมาก็นะกลับบ้านก็มืดมืดค่ำค่ำแพ้แรงต้องขออภัยด้วยเอานะคนเก่งๆเขามีตามไปดูกันให้การสนับสนุนอย่างที่อาจารย์เคยทำนะอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะเขาทำกันเก่งๆทุกคนอยากบอกทุกคนอยากทำอะไรทำไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วทำให้ตัวเองมีความสุขทำเลยไม่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียไม่ทำให้ตัวเองไม่มีคำตอบให้สังคมทำเลยไม่ใช่เรื่องเลวร้ายฉันอยากเล่นหนังมีคนถามแต่งตัวเสื้อผ้าผู้หญิงมึงจะเล่นได้เหรอไม่อายลูกเต้าเหรองานมันคืองานงานที่หลายคนอยากได้เขาไม่ได้ฉันได้ทำฉันไปทำก็สนุก ทำให้ทุกคนเห็นว่าเราก็มีความสามารถหลากหลายทำกับข้าวได้พิธีกรก็ได้เล่นหนังก็ได้ใครจะมาว่าอะไรอะไรทำแล้วมีความสุขใช้ชีวิตคุ้มความสามารถคุ้มทำสิมัวแต่อายเวลาไม่มีกินก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือคนอื่นอีกไม่ใช่ฉันต้องใช้ชีวิตให้คุ้มทำแล้วตัวเองต้องสนุกอย่าทำแล้วตัวเองทุกข์อย่าทำแล้วฝืนเดี๋ยวฉันพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งคงจะต้องออกไปหางานทำร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นไม่อยากให้ตัวเองมีความเครียดทำงานอะไรก็ตามต้องไม่เครียดทุกคนไม่เข้าใจมีอะไรเครียดปากก็พูดว่าเครียดงานสบายจะตายเอาเหอะใครมองมองมุมไหนเหตุผลของใครมันเป็นเหตุผลของแต่ละคนฉันทำอะไรแล้วต้อง perfect จุดมุ่งหมายต้องชัดเจนขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยขอใช้ชีวิตสงบสงบนั่งอยู่บ้านทำงานในสิ่งที่ตัวเองพอทำได้บั้นปลายชีวิตอยากจะเปิดร้านกาแฟร้านขนมเล็กๆที่ต่างจังหวัด ได้เตรียมการไว้แล้วคงไม่ทำอะไรใหญ่โตตามกระแสกระแสบางกระแสก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจหรือติดตามด้วยเพราะมันไม่เกิดประโยชน์กับสังคมฉันไม่เอาเรื่องบางเรื่องฉันก็ไม่เอาเลยเขาฮือฮากันทั้งบ้านทั้งเมืองฉันเฉยเฉยเสียเวลาสังคมก็ไม่ได้ดีขึ้นกับการเรียนรู้ตรงนั้นทำอะไรต้องทำสิ่งที่สังคมมีประโยชน์ฉันอายุเจ็ดสิบจะทำอะไรสักอย่างต้องทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเพราะฉันเลยเวลาหาเงินแล้วตอนนี้ไม่ต้องดิ้นรนมากไม่ได้บอกว่ารวยมากก็ไม่น่าเป็นขอทานยังมีสติปัญญามีสมองรู้จักวิธีใช้เงินตอนนี้ขอพักงานก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำอะไรต่อมีอะไรที่ฉันฝัน